อ่า
แม่ไอ้เหี้ยบอกต่อแถวไม่เรื่องของมันมั้ง
เอาไป
อ่าในฟ้า
เอา
อ๋อถ้าเขาหลังจะมามาซอยหนึ่งก็ได้นะเพราะซอยนี้เขามี
คนสวยก็มี
ซอยนี้เขาไม่มีพูดผิดซอยนี้เขาไม่มีซอยปั๊มเทลอ่ะ
มีไหนก็จะไปหา หมดหมดแล้วมั้งไม่มีแล้วเนี่ย
ตอนนี้เขามีมีอีก มีงานมีอีก
อ่า
ได้ไหมเอออี
อ่า
มีอีกเออ
เออ
เอาตุ้งแต่
เอาเรียกมา
ไหนได้แผง
เอาเอาตุ้งแต่
เออจะหยิบพวกสองแผงมา
นี่
มา ชูแววมามาดิ
เฮ้ยได้แล้ว ไอ้วาวได้แล้ว
ยังกูยัง
อ่ะพี่ค่ะพี่ค่ะพี่เอาตุ้งแต่
ดูพ่อ เอาให้คนไม่นี่ไอ้นี่ก่อนนี่ยังไม่ได้เลยนะ
คนเขายังไม่ได้ไอ้เนี่ย
รู้จะรู้จะเอาตุ้งแต่แล้วก็มีคนตุ้งแต่มีคนพี่ค่ะ
เอามา เอา เอามีอีกเหรอ
อะไรนะ
พี่ค่ะเอา
เอา
แล้ว
แล้ว
ไม่จะแพงกันด้วยสงสารมัน
อ่าเขารู้ว่าใครได้แล้ว
พี่ค่ะเอาเอาเอา
พี่
อันนั้นไม่ไม่ไม่ของของน้องของน้องข้างในอ่ะ
เอาสี่รู้แล้วอ่ะ เอาสี่รู้แล้วพี่ค่ะ
สามเนี่ยที่บ้านสามพัน
ของ นี่เขาอยู่กันยี่สิบคน
หนู ป้าขอคนไม่สบายอยู่ข้างหลัง
ใช่ใช่ใช่เอาตุ้งแต่
เนี่ยไปมามาใส่ดิ
จ้าจ้า ยังไม่ได้
โอเคนะโอเคนะใช่โอเค
ตรงนี้ไม่พอ
อะไรวะ
มาก็ใส่
กูว่าไม่ได้
คนด่ากันฉ่ำเลยครับโอ้โหนี่ครับบางคนพูดถึงขั้นว่าพฤติกรรมของมนุษย์ป้าจริงๆนะคือน้องเต้าหู้นะครับน้องเต้าหู้นี่เป็น TikToker คนดังนะครับคือน้องเต้าหู้เนี่ยเป็นชาวจีนด้วยนะอ่าและเป็น TikToker อาศัยอยู่ที่ประเทศไทยนะครับมาเรียนที่ไทย จริงๆแล้วเขาเป็นคนจีน เขาก็ทำคอนเทนต์สวัสดีปีใหม่เอาไข่ไก่ไปแจกชาวบ้าน แต่ปรากฏว่าชาวบ้านซอยนี้นี่โอ้โห นะจะใช้คำว่ารุมทึงก็ได้ไหมนะแล้วก็นิสัยคนไทยจ๋าจริงๆไม่อยากจะเหมารวมคนไทยนะผมก็คนไทยแต่คนไทยมักจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นอย่างนี้จริงๆนะแล้วหลายคนก็สงสารน้องมากนะครับเนี่ยครับคือพอน้องเต้าหู้เขาลงคลิปไปเนี่ยนะใน TikTok เนี่ยก็ชาวบ้านชาวเน็ตเนี่ยก็ดราม่านะด่าชาวบ้านที่ไปรับไข่แจกกันเนี่ยนะเดินคือน้องเต้าหู้เขาเดินแจกไข่ไก่นะนอกจากไข่ไก่ก็มีข้าวสารให้กับชาวบ้านนะ เจอแก๊งมนุษย์ป้าครับนะตั้งแก๊งตั้งด่านอยู่ตรงนั้นนะนะปล้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับเนี่ยรุมเลยรุมถึงรุมถึงไม่พอครับอาสาจัดแจงอุ๊ยเดี๋ยวแจกอันนั้นบ้านนั้นด้วยแจกบ้านนี้ด้วยอะไรต่างๆนะ บางคนบอกว่านี่ญาติพี่น้องใครหรือแม่ใครเนี่ยมาเก็บด่วนเลย เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกว่าในโลกโซเชียลนี่ร้อนแรงมากนะครับคอมเมนต์นี่คือแบบด่าแบบยับเยินจริงๆน้องเต้าหู้สาวสวยชาวจีนที่ซึ่งเธอมาเรียนอยู่ที่ประเทศไทยนะครับโด่งดังมาจากคลิปถ้าใครเคยดูนะเธอน่ะฝึกพูดภาษาไทยและมีการสั่งเต้าหู้กับแม่ค้าขายลูกชิ้น น่ารักนะครับเธอเนี่ยทำให้ชาวเน็ตเอ็นดูในความที่เธอตั้งใจอยากจะพูดภาษาไทย กลายเป็นที่รู้จักภายในชั่วข้ามคืนในตอนนั้น หลังจากนั้นเธอก็ทำคอนเทนต์น่ารักน่ารักเนี่ยลง TikTok ของเธอคนติดตามใน TikTok เธอเนี่ยเป็นล้านนะครับ ล่าสุด น้องเต้าหู้ก็ลงคอนเทนต์น่ารักตามนิสัยตามเออสไตล์ของเธอ และก็โดนดราม่าฉ่ำแต่ไม่ใช่น้องเต้าหู้โดนคนอยู่ในคลิปเนี่ยนะครับเนี่ยตามนี้เลยเธอลง TikTok นะมีคลิปนำไข่ไก่และข้าวสารแจกชาวบ้านเป็นของขวัญวันปีใหม่ ช่วงต้นคลิปนะครับเธอนำแผงไข่ไก่เนี่ยเดินแจกให้กับชาวบ้านด้วยตนเองเลย บางรายนะก็เดินเอาเข้าไปให้ถึงในบ้าน พร้อมกับอวยพรสวัสดีปีใหม่แน่นอนว่าเห็นคลิปนี้ก็โอ้โห น่ารักมากและก็ใจฟู แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือนะเมื่อเธอแจกแผงไข่ไก่ให้กับคุณป้าท่านหนึ่ง คุณป้าท่านนี้เนี่ยเมื่อรับไปแล้วนะครับรับไปแล้วดูสินะเห็นไหมเห็นไหมรับไปแล้วแต่ตาเนี่ยนะตายังมองนะมองลังโฟมของน้องเต้าหู้อ่ะเออนะมองมองแล้วเอ๊ะจะถามดีไหม ป้าถามหมดแล้วเหรอ เออป้าถามหมดแล้วเหรอลูกเออน้องเต้าหู้บอกยังไม่หมดค่ะยังมียังมีอยู่เท่านั้นแหละป้ารายนี้มนุษย์ป้ารายนี้เนี่ยตะโกนเรียกเพื่อนโอ้ยอยู่บริเวณใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงออกมาเออออกมาเร็วมาเอามาเอาไข่มาเอาข้าวสาร วุ่นวายชุลมุนไปหมดเลยครับทีนี้ครับทั้งแจกแจงกันเองไม่สนใจเจ้าของที่เอามาแจกอย่างน้องเต้าหู้เลย แล้วด้วยความที่น้องเนี่ย พูดภาษาไทยไม่คล่อง สื่อสารกับพวกมนุษย์ป้าพวกนี้ไม่รู้เรื่องหรอกนะ ไม่มีมารยาทจริงๆครับอ่ะลองไปดูคลิปกัน
โอเคแล้วไม่ได้ไม่ได้แล้ว
นี่ยังไม่ครบนี่ยังไม่ครบเลยข้างในอ่ะ
ไม่ได้แล้วเอารู้แล้วพี่ค่ะ
สามที่บ้านสาม
นี่เขาอยู่กันที่ใช่
เนาะ
อ่ะ ให้ ให้ อ่ะให้ไม่เอาเงินฟรี ให้ อ่ะให้ไม่เอาเงินเอ่อของขวัญปีใหม่ค่ะใช่
อยู่ที่ไหน
อ่าอยู่ที่ไหนอยู่ที่บ้านที่นี่ ที่อ่ามีสุขภาพที่ดี อ่าโอเคโอเค เออของขวัญปีใหม่
ค่ะค่ะสวยสวย
ใช่ ขอให้พี่ค่ะมีสุขภาพที่ดีใช่
ค่ะ อ่า เออเนี่ยเอออาไปเขาถ่ายรูป ไม่คิดแต่อาไปอาไป
ไม่ 走ไม่走ไม่ 走ไม่เป็นไร
อ่ะดูเด็กอ่าอ่า
โอเค ไม่เป็นไร
อ่าพ่อโอเคให้แก่โอเคอาไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า
พี่ค่ะเอาของเลยนะ ของขวัญปีใหม่ใช่ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ อ่ะ อ่ะ อ่ะพี่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ค่ะของของขวัญปีใหม่ค่ะ
โอเค ไป
พาน้องสองคนมา
ขอให้ขอให้ปลอดภัยปลอดภัยค่ะ โอเคของขวัญปีใหม่พี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ของขวัญปีใหม่
มาเยอะแยะเลยกินคนเดียว
ไม่เป็นไรกินเลย <laughs> กินเลยกินหมวกกินหมวกกินเลยโอเคเจอกันค่ะ ไม่เป็นไร
แล้วตอบแทนด้วยค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
เอาไปเลย
ไม่ไม่เป็นไรของขวัญปีใหม่พี่ค่ะ
หมดแล้วเหรอ
อ่ะมีมีมี
เอาเนี่ยบ้านบ้านนู้นอีกบ้านนึงอ่ะ
เอา
ไอ้หลิงนี่มาเอาที่เขาแจกไข่ปีใหม่ พระได้ไปยังอ่ะ เอาเดี๋ยวก่อนให้ ให้บ้านนี้ไอ้เม่
โอเค
ตรงเนี้ยสามแผง
เอาเอาเอาอ่ะ
เอาอีกเพราะว่าสามบ้านตรงเนี้ยสามบ้าน
อ๋ออ๋ออ๋อพี่
แป๊บอันนี้ของ
แล้วถ่ายรูปด้วยไหนตาภาพแล้วคงหมดแล้ว
หาได้ไปยัง
แม่ไอ้เหี้ยบอกโตแถวไม่อยู่ของมันมั้ง
ไอ้ฟ้าเอาต่อเอา
เอาถ้าเขาหลังจะมามาซอยหนึ่งก็ได้นะเพราะซอยนี้เขามี
คนสวย
ซอยนี้เขาไม่มีซอยนี้เขาไม่มีซอยไหนจะไปหา
หมดหมดแล้วมึงไม่มีแล้วเนี่ย
มี มีงานมีอีก
ได้ไหม
มีอีกอ่ะเรียกมา
ไหนได้แผง
เอาเอาตุ้งไป
มา มา ชูแววมาเลย
ได้แล้วไอ้วาวได้แล้ว
พี่ค่ะพี่ค่ะพี่เอาตุ้งไป
ให้คนไม่มีไอ้นี่ก่อนนี่ไม่ได้
ยังไม่ได้
รู้จักรู้จักเอาตุ้งไปแล้วก็มีคนตุ้งไปมีคนพี่ค่ะ
เอามีเหรอ
พี่ค่ะเอาแล้ว
หมดแผงด้วย
สงสารมัน
พี่เอาเอาเอา
ไม่ไม่ไม่ของของน้องของน้องข้างในอ่ะ
รู้แล้วพี่
สามที่บ้านสาม
นี่เขาอยู่กันยี่สิบคน
ป้าขอคนไม่สบาย
ใช่ใช่เอา
ไปมามาใส่ดิ
โอเคโอเคใช่โอเค
อะไรวะ
มาใส่
กูว่าไม่ได้ปะ
โอเคโอเคไม่ได้แล้วไอ้นี่มีคนโอเคแล้วไม่ได้ไม่ได้
ไม่ยังไม่ครบเลยเนี่ย
ไอ้นี่มีคน
พี่ยังไม่ได้เลย
ตุ้งไปมีคนพี่ค่ะตุ้งไปมีคนสวัสดีค่ะ โอเคอยู่ไหนอ่ะ โอเค บ๊ายบาย ไม่เป็นไร โอเค สวัสดีค่ะ พี่ค่ะให้พี่ค่ะ ของขวัญปีใหม่
ขอบคุณค่ะ มามาเอาของขวัญปีใหม่
ใช่
นี่ก็เอามาให้
โอเค ไม่เป็นไร เพื่อนค่ะ ขอให้มีสุขภาพดีๆ
อ่า
นี่ครับ นะขณะที่กลุ่มมนุษย์ป้ากลุ่มนี้นะรุมหยิบแผงไข่ไก่มีคนในวงพูดขึ้นมาไหมถ้าคราวหลังจะมาให้ไปอีกซอยนึงเพราะซอยที่น้องเต้าหู้กำลังแจกอยู่เนี่ยเขามีกันอยู่แล้วและที่ยิ่งไปกว่านั้นคือนอกจากรุมจัดแจงกันเองแล้วเนี่ยถือวิสาสะเห็นไหมครับเปิดกล่องโฟมดูนะว่าน้องเต้าหู้ยังมีไข่เหลืออีกไหมพอเห็นว่าเต็มลังโฟมรีบหยิบใส่แผงแล้วเรียกกันมาซ้ำอีก น้องเต้าหู้เนี่ยอยากจะพูดก็พูดไม่ไม่ออกครับไม่รู้จะพูดภาษาไทยยังไงไม่รู้จะบอกยังไงก็งงงกงักงักมนุษย์ป้าก็รุมเฮ้อเห็นแล้วก็เอ็นดูจนสุดท้ายเนี่ยน้องเต้าหู้ต้องจับแขนป้าคนหนึ่งออกแล้วก็ปิดฝาลังโฟมพร้อมบอกว่าไม่ให้แล้ว ต้องเอาไปแจกที่อื่น เหตุการณ์นี้ต้องบอกว่า หนักจริงๆนะบางคนบอกเนี่ยอายแทนมากนะโปรดกล่าวคำอวยพรให้ป้าเสื้อลายหน่อย นะครับป้าเล่นหยิบใส่แผงเองเลยนะมากไปมากป้าเสื้อลายนี่ตัวดีเลยนะเนี่ยเห็นเขาคนเขาเอามาให้เนี่ยนะแทนที่จะเกรงอกเกรงใจดันเป็นแบบนี้เนี่ยวันหลังใครจะเอาไปแจกครับถูกไหมเนี่ยโอ้โหเนี่ยมันเอ็นดูน้องเต้าหู้นะเนี่ยครับก็ เออไม่รู้จะทำไงอีกหน่อยก็มีคนเอาไปแจกครับเพราะมีพฤติกรรมกันแบบนี้ไปซอยอื่นไปให้คนที่เขายากไร้จริงๆดีกว่า
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ